QOM เป็นเหรียญตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะขณะนี้นะครับ ก็เราคิดว่ามันน่าจะไปไม่รอดแหละ แต่มันก็เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ฉะนั้นปาฏิหาริย์นี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข้อมูลของ QOM เป็นเหรียญใหม่นะครับ เพิ่งเกิดขึ้นแค่เดือนหนึ่ง อุปทานนะครับ ก็มีแค่ล้านสองตัวเท่านั้นนะครับ ประมาณร้อยล้าน หลักร้อยล้านนะครับ ก็ถือว่าน้อยนะ แล้วเป็นเหรียญที่ยังไม่มีโปรเจกต์นะครับ ยังไม่มีอะไรเลย มีแต่ความกล่าวว่าเป็นผู้ฆ่ายักษ์นะครับ หรือฆ่าชิบะ เป็นนักล่าชิบะอย่างเต็มตัวนะครับ โดยยุทธวิธีอันนี้เขานำเสนอว่าถ้าชิบะมันราคามันไม่ได้ไปอย่างที่คุณคิด คุณสามารถเข้ามาเล่น QOM ได้ โดยการ swap เหรียญนะครับ ไปมาระหว่าง QOM กับชิบะได้ เขาถึงได้นำเสนอว่าเขาเป็นผู้ฆ่าชิบะที่แท้จริง แต่ผมก็ไม่คิดว่าคอนเซปต์ความกาวนี้มันบังเกิดขึ้นได้นะครับ รวมถึงใน Twitter ไปกาวเรื่องของของอีลอน มัสก์อีกนะครับ โดยใส่หัวนะครับอาลาดินอะไรเนี่ยนะครับ ตะเกียงวิเศษนะ ใส่หัว Snoop Dogg ใส่หัวอีลอนนะครับ ใส่หัวของวิทลิกบูเทรินเข้าไปนะครับ แล้วผลปรากฏว่าทั้งสองคนก็มากดติดตามนะครับ เป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันน่าจะเล่นๆนะ เหรียญ QOM นะครับ น่าจะไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจ เนื่องจากว่ามันไม่มีการตลาดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ งบประมาณทั้งหมดการตลาดการอะไรพวกนี้ presale ไม่มีนะครับ เขาบอกว่าการทุ่มเงินอยู่ที่คนเข้ามาถึงจริงๆนะครับ แล้วเหรียญอันนี้จะเติบโตด้วยคนถือเท่านั้น ฉะนั้นจะไม่มีการดึงเงินอะไรไปนะครับ ถ้าเหรียญราคาร่วงอยู่ที่ว่าเหรียญ QOM จะไม่มีคุณค่าแบบเดียวกับที่ Dogecoin โดนทำให้เสื่อมมูลค่าลง ชิบะทำให้เสื่อมมูลค่าลง เช่นเดียวกัน ความกาวเต็มพิกัด เต็มปอด แต่วันนี้นะครับ QOM ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจ มีวาฬย่อมๆนะครับ เข้ามาซื้อ ก็มีการซื้อนะครับ เทียบเงินเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ดอลลาร์ ถ้าเกิดเทียบเป็นเงิน อี ที เอช นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หก ดับเบิลยู อี ที เอช นะครับ ก็อันนี้เขาได้ได้ QOM ทั้งหมดประมาณ อ่า แปดร้อยสิบหก ล้าน QOM นะครับ มีการ buyer position new ด้วยนะครับ จำนวนเหรียญที่เขาซื้อนะครับ คือสอง อ่า ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัว สองพันสี่ร้อยสิบแปด นะครับ ฉะนั้น QOM จะในช่วงนี้จะไม่ย่อต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยสิบแปด แล้วนะครับ อ่ะ เขาบอกว่า Market Cap วันนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้าน ดอลลาร์ โอ้ น่าตื่นเต้นมากๆเลยเหรียญนี้นะครับ ไม่เคยตื่นเต้นมาก่อนนะครับ ไม่เคยเห็นความกาว และผมคิดว่า QOM เนี่ยน่าจะเป็นเหรียญที่ ที่มหกรรมความกาวในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ถ้าไม่เกิดการเทขายก่อนนะนะครับ แล้วไม่เกิดการ อ่าตลาดนะครับของคริปโตมันเกิดดิ่งลงเหวนะครับ QOM เนี่ยน่าจะก้าวไปแบบสูญหายสักสองหรือสามตัว ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ และถ้าเกิดมีวาฬเข้ามาซื้ออย่างเงี้ย ทุกวัน หรือทุกๆสองวันหรือสม่ำเสมอ QOM ก็จะราคาขึ้นไปตามนะครับ ผมก็เสียใจนะที่ตอนผมเก็บอ่ะผมเก็บได้ สองพันหนึ่ง แล้วผมขายไปอ่ะผมกลัวติดดอยมากตอนนี้นะครับ ถ้าย้ำเลยอ่ะกลัวติดดอยจริงๆ เราไม่รู้นะว่าว่าพวกนี้อนาคตเป็นยังไงนะครับ เพราะมันเหรียญกาวจริง แต่เอาละนะ เราเห็น QOM นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มบูมขึ้นมาละกำลังซื้อกำลังขายเนี่ยใน Market Cap นี้มาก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 เลย มั่นใจนะครับ พอราคาตอนนี้ที่ทำได้แบบ all time high สูงสุดคือ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัว หกพัน ดอลลาร์นะครับ และราคามาตรฐานนะครับ ตอนนี้คืออยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ที่ ศูนย์ หก ตัวนะครับ อยู่ที่ว่ามันไปต่อได้ไหมนะครับ เราต้องว่ากันอีกทีนะ ถ้าเกิดแนะนำนะครับ เหรียญนี้จะให้เล่นยังไง เล่นสั้นดีกว่า หวาดเสียวนะครับ หวาดเสียวจริงๆนะครับ แต่ก็ลองเข้ามาเล่นเข้ามาซื้อได้นะครับ แต่ต้องศึกษาราคามันให้ดีก่อนนะนะครับ ค่อยๆหยอดเงินเข้ามาแล้วดูว่าคุณติดดอยเท่าไหนนะครับ แล้วคุณรับกับการติดดอยได้เท่าไหน ศึกษาราคานะครับ แรงเหวี่ยงของมัน เพราะว่าสิ่งนี้จะช่วยให้คุณติดดอยได้น้อยที่สุด ถ้าเกิดมันเกิดข้อผิดพลาดอะไร เอาแหละนะครับ QOM ก็เป็นเหรียญที่น่าสนใจและผมแนะนำเลยให้คุณลองเล่นดูนะครับ แนะนำนะนะครับ ก็การลงทุนนะ ทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุน ศึกษาราคามันให้ดีนะครับ รู้จักแรงเหวี่ยงของมันให้ดี แรงเหวี่ยงสูงนะครับ ตัวนี้เดาราคายากมาก เอาละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ และเหรียญ QOM เนี่ยผมก็หวังนะนะครับ เพราะเรามีกลุ่ม QOM อยู่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ ทักเข้าไปที่เพจละกันนะ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ และสำหรับวันนี้นะครับ เรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา สามเปอร์เซ็นต์ และก็ย้ำนะครับว่านี่ข้อมูลเบื้องต้น แต่จะไปศึกษาข้อมูลเพิ่ม ทักไปที่เพจละกัน เดี๋ยวผมพาเข้าไปในกลุ่ม และการลงทุนทุกอย่างนะครับ มีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า QOM นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน หรือ The Shiba Predator นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้